เออจริงๆแล้วมันเกิดจากการที่เราไปเป็น เป็นลูกค้า นะพูดง่ายๆนะเราไปเป็นลูกค้าของธุรกิจต่างๆใช่ไหมฮะเอ่อง่ายสุดเลยคือธุรกิจที่มีระบบสมาชิก
ค่ะ อือฮึ
อ่านะครับพอเราเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกของระบบต่างๆเนี่ย ปกติเขาก็จะขออีเมลเรา
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอ่ายกตัวอย่างเช่นเราใช้เอ่อฟรี Gmail ใช่ไหมฟรี
อืม
Hotmail นะครับเราใช้ Facebook ใช้ใช้ Twitter ใช้ YouTube นะครับใช้ ไอ จี แม้แต่ TikTok เราก็ต้องให้ข้อมูล นี้ข้อมูลพื้นฐานพวกนี้ก็คือขอชื่อสกุล นะครับวันเดือนปีเกิดอีเมล เบอร์โทรศัพท์ นี่คือ พื้นฐานเลยที่เขาเก็บเรา นะครับแล้วก็เก็บเพศนะครับว่าชายหญิงนะครับ เอ่อตัวตัวสัญชาติไม่ได้กดเก็บเชื้อชาติเพราะฉะนั้นพวกฟรีอีเมลพวกนี้เนี่ย ต้องต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นเอ่อพื้นฐานแรกที่ได้ข้อมูลจากเราสองก็คือพวกร้านค้าที่มีระบบสมาชิก นะครับ อ่า พวกบัตรเติมน้ำมันทั้งหลายแหล่นะครับ เอ่อพวก บริษัทมือถืออ่าก็มีข้อมูลเราเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย แปลว่าข้อมูลของพวกเราเองเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็จะถูกวางแล้วก็กระจัดกระจายไปในที่ ครับทีนี้เอ่อการรั่วไหลเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากอย่างที่บอกสองวิธีคือ คนนอกเนี่ยอ่าเข้ามาถึงระบบแล้วเอาข้อมูลไปขาย ใช่ไหมฮะหรือเรียกค่าไถ่นะครับ เอ่อกับแบบที่สองเนี่ยก็คือคนในเอาข้อมูลไปขาย คืออย่างในอดีตนะคุณปุ้ม ธุรกิจทวงหนี้อ่ะคุณปุ้มเป็นธุรกิจหนึ่งที่มีการซื้อขายข้อมูล นะครับจากพวกเอ่อ พวกธุรกิจที่มี Data เยอะๆไม่ว่าจะเป็น telecom หรือเอ่อหน่วยงานรัฐบางหน่วยงาน นะครับเพราะว่าบางหน่วยงานเนี่ยเราต้องส่งข้อมูลให้เขาประจำหน่วยงาน นะครับแล้วก็เอ่อ ก็มีการซื้อขายข้อมูลกันแบบเจ้าหน้าที่ขายข้อมูลนะ อ่าไม่ไม่ใช่ตัวบริษัทเป็นคนขาย นะครับแล้วก็คนทวงหนี้ก็ไปโทรทวงพอมันมีกฎหมายทวงหนี้ออกมาเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็ซาลง นะครับแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่ นะครับก็ ก็พูดง่ายคือ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องต้องระวังทีนี้ อย่างเมื่อสักครู่ที่พยายามเรียนคุณปุ้มว่าว่าวันนี้เนี่ยเราต้องพยายาม ทำให้ข้อมูลเราเนี่ย เอ่อเข้าถึงได้ยากเป็นพิเศษ อย่างระบบเอ่อที่เป็นออนไลน์ทั้งหมดนะครับปกติผมจะลงทะเบียนแบบ ยืนยันตัวตนสองครั้ง คือยืนยันตัวตน
ช่วยได้ด้วยเหรอคะการยืนยันตัวตนสองครั้ง
ได้ได้ได้ ใช่ครับก็คือว่าอย่างอย่างเวลาเรา login เข้าอีเมลเนี่ย นอกจากใส่ username password แล้วเนี่ยก็ให้ยืนยันผ่านมือถือ หรือยืนยันผ่านแอปที่เป็น Authent อีกตัวหนึ่ง นะครับหรือแม้แต่ Facebook หรือ YouTube พวกนี้ผมก็จะใช้แบบนี้หมด เพราะฉะนั้นหรือถ้าคุณปุ้มเองเล่นหุ้นจะสังเกตว่าทุกวันนี้แอปในการเล่นหุ้นเนี่ยจะมีระบบยืนยันตัวตนสองครั้ง
อือฮึ
นะครับถ้าเอ่อเพราะถ้าเพราะว่ามันเป็นการป้องกัน นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคือตัว
ค่ะ
password เดี๋ยวนี้มันมันอาจจะหลุดง่ายๆ นะครับหลุดง่ายๆว่าหลุดไปที่ไหนบ้างเพราะฉะนั้น
อืม
เอ่อถ้าเรากังวลเรื่องพวกนี้เนี่ยก็ผมแนะนำว่าให้ใช้ระบบยืนยันตัวตนสองครั้ง นะครับซึ่งมันจะทำให้โอกาสที่จะคนแฮ็กข้อมูลเราเนี่ย ยากขึ้นเรื่อยๆคือในแง่ของตัวประชาชนน่ะ เอ่อก็ต้อง ก็ต้องปกป้องสิทธิของตัวเองวิธีปกป้องอย่างหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
ไม่ให้คนอื่นเอาข้อมูลเราไป ใช่ไหมแต่ถ้าเอาไปแล้วเราก็ต้องฟ้องถูกไหมฮะอันนั้นอันนั้นก็จะเป็นคนละประเด็นกัน
อ่าฮะ
นะครับแต่อย่างที่เรียนเรียนคุณปุ้มว่าโดยสถานการณ์ปัจจุบันผมคิดว่า ทางทางภาครัฐเองก็คือตัวสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเองเนี่ย ก็ยังให้ภาคเอกชน เอ่อหรือหน่วยงานรัฐที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย เอ่อปรับตัว นะครับเพราะว่ากฎหมายจริงๆแม้ว่าประกาศมาสองปีกว่าเนี่ยแต่สองปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นช่วงที่เป็นสุญญากาศอ่ะเพราะว่าติดโควิดใช่ไหมฮะเราก็ไม่ได้ลงทุนปรับกันจริงๆจังๆเพราะฉะนั้น
อ๋อ อ่าฮะ
พอพอมาบังคับใช้โดยสมบูรณ์วันที่หนึ่งมิถุนายนนี้เนี่ยก็เป็นช่วง ช่วงเวลาให้คนต้อง ต้องทำตัวเองให้มันแบบเอ่อปฏิบัติตามกฎหมายให้สมบูรณ์เพราะฉะนั้น
อืม
ผมผมคิดว่าในช่วงเอ่อจนถึงสิ้นปีนี้เนี่ยกระบวนการในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยน่าจะเป็นในลักษณะจากเบาไปหาหนัก นะครับยังไม่ได้แบบเอ่อซีเรียสจริงๆจังๆที่จะบังคับใช้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าตัวผู้บริโภคหรือประชาชนรู้สึกตัวเองเสียหายเนี่ยก็ร้องเรียนฟ้องร้องได้ นะครับคดีความมันนานนะฮะมันไม่มันไม่ได้แบบประเภทแบบรู้ตอนนั้นร้องตอนนั้นแล้วจบ
อืม
นี้อย่างที่บอกว่าถ้ามันเป็นคดีผู้บริโภคเนี่ย การพิสูจน์ความความเสียหายไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเอ่อผู้บริโภค มันเป็นหน้าที่ของคนที่เรากล่าวหา แต่เป็นหน้าที่ของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลอะอย่างเมื่อสักครู่บอกว่า ยี่สิบ ล้าน record ที่บริษัทเอ่อขายตรงรายหนึ่งเนี่ยทำหลุดออกไป ถ้าเราคิดว่าเราเป็นเอ่อ ธุรกิจเอ่อเราเป็นสมาชิกนะที่ซื้อสินค้าจาก บริษัทนี้เนี่ยเราก็ ขอใช้สิทธิ์ตรวจสอบได้นะอันแรกเลย นะแจ้งไปที่บริษัทผ่านอีเมลหรือว่าเอ่อผ่านระบบที่เขาเปิดให้นะครับแล้วก็ไปถามเขาเลยว่าไอ้ข้อมูลที่หลุดเนี่ยยี่สิบล้าน record เนี่ยของฉันหลุดไหม อันนี้เลยนะ
เราถามได้ด้วยเหรอเราถามได้ด้วยเหรอ
อันนี้เป็นสิทธิขั้นพื้นขั้นพื้นฐานของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเลยแล้วแล้วเอ่อตัวผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยต้องต้องเอ่อตอบเราภายในสามสิบวัน
อ๋อ
ไม่ตอบ
เหรอคะ
ถ้าไม่ตอบเราเนี่ยเราเข้าสู่กระบวนการร้องเรียนได้เลยฮะ
ทีเนี้ยมันจะมีคำหนึ่งไงดรอุดมธิปกที่เรามักจะชินกันอยู่เสมอว่าบางทีเรื่องราวแบบเนี้ยคนที่ถูกละเมิดสิทธิส่วนบุคคลก็ก็เกรงว่าการฟ้องการเป็นขึ้นโรงขึ้นศาล
เสียเวลา
มันเป็นมุมที่วุ่นวายเปลืองสตางค์เปลืองเวลาเพราะฉะนั้นกฎหมาย
ถูกถูกถูก ถูก
พี ดี พี เอ กับประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้ววันนี้ที่ประกาศใช้มาหลายเดือนสี่เดือนเนี่ยประโยชน์จริงๆที่ผู้ฟังชาวฟ้าสายบายสิริวัลหรือคนทำธุรกิจควรต้องตระหนักแล้วได้ประโยชน์จาก
เออ
กฎหมายฉบับนี้คืออะไร
คือ คือคือผมมองว่าอย่างนี้คือมองว่าในแง่ของตัวผู้ประกอบการเนี่ยเป็นเรากฎหมาย พี ดี พี เอ เราเรียกผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลคือเป็นคนที่ไปเก็บข้อมูลคนอื่น พี ดี พี เอ วันนี้เนี่ยทำให้เราต้องตระหนักว่าเวลาเราเก็บข้อมูลคนอื่นเราต้องขอเขาต้องแจ้งเขาเก็บแล้วเนี่ยในอดีตเราเก็บแล้วปุ้ยปุ้ยยำยังไงก็ได้วันนี้เนี่ยเก็บแล้วต้องรักษาให้มันดีๆครับ
ใช้คำซะเห็นภาพละเอียดยิบเลยค่ะ
แล้วแล้วก็ต้องเข้าใจว่าตัวเจ้าของข้อมูลเนี่ยยังเป็นเจ้าของข้อมูลอยู่ไม่ใช่เราเอามาแล้วเป็นของเรานะฮะเราก็ต้องเก็บรักษามันดีๆรวมทั้งเอ่อเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นรั่วไหลอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องคุยกันการคุยกันแล้วก็ทำความเข้าใจกันเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับระหว่างเอ่อตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลกับผู้ควบคุมครับเอ่อกฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะทำให้เกิดความโปร่งใสนะครับในแง่ของการทำธุรกิจในแง่ของการใช้ข้อมูลผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยเอ่อต้องปรับตัวแล้วยิ่งตอนนี้คุณอุ้มชาวต่างชาติกลับเข้ามาเที่ยวเมืองไทยเยอะมากขึ้นกฎหมาย
อืม อืม
ฉบับนี้เนี่ยเป็นกฎหมายสากลคุณอุ้ม
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นกฎหมายที่เมืองไทยอยากมีแล้วต่างชาติไม่มีแต่มันต่างชาติมีแล้วเมืองไทยเลยต้องมีนะครับ
ค่ะ โอ้
<laughs> นะครับแล้วมันเป็นกฎหมายสากลพอเป็นกฎหมายสากลเนี่ยมันคุ้มครองทุกคนที่มาอยู่ในเมืองไทยไม่เฉพาะคนไทย
ค่ะ
แปลว่าถ้าคนไทยไม่เรียกร้องสิทธิ์แต่ถ้าคิดดูว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเรียกร้องสิทธิของเขาใช่ไหมฮะเขาสามารถ enforce ให้เกิดการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ได้
อือหือ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราในแง่ของตัวผู้ประกอบการเราก็อย่านิ่งนอนใจในแง่ของกฎหมายฉบับนี้นะครับอย่าปล่อยให้เอ่อเวลามันผ่านไปโดยไม่ติดตัวในแง่ของตัวผู้บริโภคนะครับเอ่อวันนี้เนี่ย
อื ม
ในประเทศไทยยังไม่มีองค์กรที่ทำหน้าที่เรียกร้องสิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลแทนผู้เสียหาย แต่ในต่างประเทศมี
ค่ะ
จริงๆแล้วในเมืองไทยเองเรามีองค์กรอย่างมูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภคหรือสภาองค์กรผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ
แต่ทั้งสองหน่วยงานอาจจะ เอ่อ ยังไม่ ยังไม่ได้ เอ่อ สนใจหรือตระหนักเรื่องของการ เอ่อ ละเมิดสิทธิ
อือฮึ
ในส่วนของที่เป็น เอ่อ ทางด้านข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่อง เรื่องนี้เขาก็อาจจะยังไม่ได้แตะ แต่ในต่างประเทศเนี่ยมีพวกหน่วยงาน เอ็น จี โอ เยอะแยะที่ทำหน้าที่พวกนี้เรียกร้องสิทธิให้ ฟ้องแทนประชาชนให้
อืม
จะมีอยู่พอสมควรนะครับ
เอ๊ะแล้วอย่างบ้านเราเรามีอะไรนะสภาคุ้มครองผู้บริโภคเขาจะเข้ามาแบบมีบทบาทตรงนี้ให้ผู้บริโภคทั่วๆไปได้ด้วยไหม
ครับ เอ่อ จริงๆเขาทำได้ เขาทำได้นะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้ผมคิดว่าโดยกลไกหลายๆเรื่องเนี่ยมันมีเรื่องของความเชี่ยวชาญของทางเจ้าหน้าที่ของทางกรรมการของสภาองค์การผู้ เอ่อ ผู้บริโภคด้วยนะครับ เอ่อ รวมทั้งมีการ ผมเข้าใจว่ามีเรื่องการละเมิด เอ่อ เกี่ยวกับผู้บริโภคเนี่ยอยู่หลายๆเรื่อง เพราะฉะนั้นก็เป็นหลายๆประเด็นที่เขาต้อง ต้องไปจับตา
ที่มีอยู่ก็เยอะแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ใช่ ใช่
<laughs> เพราะฉะนั้นดรดมทิปกก็เลยบอกเราว่ามีการจัดตั้ง
ก็ต้องใช้เวลา
ถ้างั้นทวนให้เรานิดนึงได้ไหมคะวันนี้หน่วยงานที่จัดตั้งแล้วเราสามารถที่จะเรียนรู้เพราะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าโลกปัจจุบันคำว่า Data คำว่าข้อมูลคือ New Oil หรือว่าทรัพยากรที่มีมูลค่าสูงสุดใหม่ แล้วเราก็จะเห็น e-commerce ก็มีการเก็บข้อมูล การสมัครสมาชิกก็มีการเก็บข้อมูล ไม่มีของฟรีในโลก เพราะฉะนั้นการสมัครใช้อะไรบนโลกออนไลน์
อืม
มันก็เหมือนบอกว่าจะฟรีนะ แต่สุดท้ายก็มีบางอย่างที่ครอบคลุมอยู่ สองนาทีสุดท้าย ดร.อุดมธิปก อยากฝากอะไรเป็นข้อคิด
ก็ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ในผมแยกเป็นสองประเด็นในส่วนของผู้ประกอบการเองนะครับ ที่ฟังรายการเราอยู่นะครับ ก็คือว่าวันนี้เนี่ยในฐานะที่ท่านเองเนี่ยเป็นเจ้าผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล คือเป็นคนที่เอาข้อมูลของคนอื่นเนี่ยมานะครับ อย่างน้อยเนี่ยเราเก็บข้อมูลของพนักงานแน่นอนนะครับ แล้วนอกจากพนักงานแล้วเนี่ยเราก็เก็บข้อมูลของลูกค้าแล้วก็คู่ค้านะครับ เราต้องปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรยังไงนะครับ เอ่อ หน่วยงานของรัฐก็มีเว็บไซต์ชื่อ พี ดี พี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ พี ดี พี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แต่ถ้าเป็นของเอกชนนะครับ ทางเราเองก็มี เอ่อ ตัว พี ดี พี เอ ไทยแลนด์ ดอท คอม พี ดี พี เอ ไทยแลนด์ ดอท คอม แล้วก็ถ้าอยากเรียนแบบจริงๆจังๆ เอ่อ ทางสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยกับ พี ดี พี เอ Thailand เนี่ยทำงานร่วมกับทางสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือ ดีป้า นะครับ เปิดอบรมฟรีออนไลน์นะครับ ผ่านเว็บไซต์ พี ดี พี เอ เอส เอ็ม อี ดอท คอม พี ดี พี เอ เอส เอ็ม อี ดอท คอม นะ เข้าไปเรียน สิบแปด ชั่วโมง เป็น e-learning ฟรี นะครับ ได้วุฒิบัตรแล้วสามารถที่จะเอาไปใช้ในเรื่องของการทำ พี ดี พี เอ ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นที่ต้องไปจ่ายเงินค่าฝึกอบรมต่างๆ ถ้าเราเป็นองค์กร เอส เอ็ม อี นะครับ ส่วนภาคประชาชนเองเนี่ย การเรียกร้องสิทธิของตัวเองเนี่ยมันเริ่มต้นนะครับ จากการที่เราต้องรู้ว่าเรามีสิทธิอะไรบ้างตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ช่องทางในแง่ของการเรียกร้องสิทธิเนี่ยมีช่องทางอะไรบ้าง ง่ายสุดนะครับ ก็รู้เขารู้เราไปรู้ก่อนว่าผู้ประกอบการต้องทำอะไรนะครับ แล้วเราจะจะต้อง เอ่อ เราสามารถที่จะใช้สิทธิอะไรได้บ้าง ก็ฝากเรียนคุณสิริวัลนะครับ แล้วก็ท่านผู้ฟังผู้ชมของทางรายการฟ้าใสบายสิริวัลเท่านี้ครับ
เรียกว่าวันนี้ก็พยายามจะนำความรู้ให้ครบมุมมองมากที่สุดในช่วงเวลาที่มีแต่เรื่องของกฎหมายคงไม่ได้เรียนรู้กันแป๊บเดียวแค่นี้แล้วจบค่ะแต่มันมีข้อสังเกตว่าบริษัทเอกชนเองก็ยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ในการทำงานเจ้าของสิทธิ์เองอย่างเราก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตกลงข้อมูลของเราเนี่ยถูกใช้ประโยชน์ในทางที่ไม่ควรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไปหาความรู้ขอย้ำเว็บไซต์สักทีได้ไหมคะที่ไหนคะคุณดร.
ครับพี
อุดม
ดี พี ดี พี เอ เอส เอ็ม อี ดอท คอม นะครับ กับ พี ดี พี เอ ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับ
ไปเรียนฟรีได้ด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วกับชาวฟ้าสายบายสิริวัลประจำวันอังคารที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณดร.อุดมธิปกหรือดร.โดมที่ใครๆเรียกกันดร.อุดมไพเกษตรปุ้มสิริวัลนพรัตน์ลาคุณผู้ฟังไปก่อนดูแลสุขภาพด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ